สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องพ่นยาโรตารี่ตัวนี้นะครับ เครื่องพ่นยาตัวนี้มันจะมีอยู่2ส่วนนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนของตัวปั๊มนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่อง 9.5 แรงม้ากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องเป็นน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับ แนะนำนะครับ จะเป็นเบอร์ 30 หรือว่าเบอร์ 40 ก็ได้นะครับ ใช้เป็นเบอร์ 30 นะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าเติมน้ำมันไม่ถึงระดับนะครับ 0.8 ประมาณนี้นะครับ หรือเลยก้านวัดระดับน้ำมันเครื่องมาประมาณตรงนี้เลยกึ่งกลางมานิดนึงเครื่องจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟจะไม่จ่ายไปที่หัวเทียนนะครับ เพื่อตัดการทำงานไม่ให้เครื่องเสียหายนะครับ สามารถเติมได้2ฝั่งนะครับ จะมีฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนี้เลย เติมได้เหมือนกัน เสียบเข้าไปนะครับ หมุนเสร็จแล้วก็คลายออก นี่ประมาณนี้นะครับ น้ำมันเครื่องที่ต้องเติมอีกจุดหนึ่ง ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของตัวปั๊ม เติมตรงนี้นะครับ ส่วนเติมขนาดไหนนะครับ ให้มาดูที่ตรงนี้ ดูที่ฝั่งนี้ครับ จะมีตาแมวอยู่ตรงนี้ ระหว่างที่เติมลงไปนะครับ ก็ดูระดับตาแมวตรงนี้ด้วย ให้เราเติมไปนะครับ เลยจากจุดกึ่งกลางนะครับ จะมีจุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะครับอย่าเติมเต็มมากนะครับถ้าเติมเต็มมากนี่ นี่ประมาณนี้ครับ ถ้าเติมเต็มมากเกินไปนะครับ จะทำให้มีแรง จะทำให้เกิดแรงดันในระบบนะครับทำให้ ลูกสูบเสียหายหรือว่าก้านสูบข้างในเสียหายได้ครับ ต่อไปนะครับ เราจะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงกัน น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นเบนซินนะครับ 9195 นะครับ หรือว่าแก๊สโซฮอล์95 เราเช็ดนะครับ น้ำมันเครื่องออก เพราะผมเตรียมกรวยมาแค่อันเดียว นี้จะเป็นฝาถังน้ำมันแบบเก่านะครับ มีซีลยาง แล้วก็มีตัวกรองอยู่ข้างในเหมือนเดิมนะครับ ใส่เข้าไป ค่อยๆเติมนะครับ เมื่อวานเรามีบทเรียนมาแล้ว เติมเยอะมันกระชอกออกครับ ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซิน 95 นะครับ เติมไปประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเทสให้ดูเฉยๆ ประมาณนี้ครับ ถังนี้นะครับ ความจุจะอยู่ที่ประมาณ 4 ลิตรนะครับ 4-5 ลิตรประมาณนี้ผมจำตัวเลขแน่นอนไม่ได้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วตอนปิดนะครับ ก็ดูด้วยนะครับ มันจะมีบ่าตรงฝากับตรงถังน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่ให้ตรงกันนะครับ ดันลงไปแล้วก็ปิดนะครับ เติมน้ำมันเครื่องแล้วอย่าลืมปิดด้วยนะครับ ปิดให้สนิทนะแต่ว่าไม่ต้องแน่นมากเอาพอตึงมือก็พอร้อยนะครับต่อไปเราทำการต่อสายต่างๆนะครับของตัวปั๊มแล้วก็ในชุดนะครับเขาจะมีแถมนี่นะครับในถุงก็จะมีพวกโอลิง ต่างๆนะครับแล้วก็ชุด ลูกยางกันสะเทือนนะครับ4ตัว ในกล่องก็จะมีตรงนี้ก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็ตัวจะมีชุดบล็อกหัวเทียนนะครับต่อไปแล้วมาประกอบนะครับชุดท่อน้ำวนก่อนนะครับในชุดก็จะมีตัวนี้นะครับโอลิงนะครับตัว6ขุนแล้วก็ตัวสายทางน้ำออกผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่น่าจะ4ขุนครับในชุดนะครับที่แถมนะครับเราแถมสายน้ำวนไปให้นะครับแต่ว่าตัวสายพ่นยาเราไม่ได้มีให้ในชุดเราก็ใส่โอลิงเข้าไปเลยแล้วอีกทางฝั่งด้านหนึ่งก็จะเป็นตัวกรอง ขันเข้าไปได้เลย ขันเสร็จเอาอีกฝั่งจุ่มน้ำไปเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะต่อตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นสายทางน้ำออกนะครับ นี่ผมก็จะล็อกกับถังไว้ ก็ในส่วนของตัวสายพ่นยานะครับต้องซื้อเพิ่มเอานะครับ ในนี้จะมีโอลิงให้อยู่แล้วนะครับผมในชุด ใส่เข้าไป ฝั่งตัวเมียส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่ต่อกับหัวพ่นยานะครับมีหัวพ่นยาแบบไหนก็ต่อหัวพ่นยาแบบนั้นนะครับจะมีโอลิงให้อยู่แล้วนะครับแต่ของตัวผู้ต่อตัวเมียของ สายพ่นยาได้เลย นี่นะครับ เราจะใส่ตัวลูกยางกันสะเทือนนะครับ จะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับมี4รูตรงนี้ ตรงนี้ ก็มีหลังเครื่องอีก2ตัวนะครับเราก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย ถ้ามีประแจก็เอามาขันล็อกอีกสักหน่อยก็ได้นะครับ ใส่พร้อมกัน2ตัว เรียบร้อยครับต่อไปเรามาสตาร์ทเครื่องกันที่สตาร์ทเครื่องนะครับเราก็อันนี้เป็นคันเร่งนะครับเราก็จะปรับด้านนี้เป็นความแรงปรับด้านนี้ลดความเร็วนะครับเราก็จะปรับครึ่งๆกลางๆไปก่อนนะครับ ส่วนตัวตรงนี้นะครับจะมีวาล์วน้ำมันกับวาล์วอากาศวาล์วน้ำมันนะครับให้เปิดไปที่ on นะครับหันไปทางนู้นนะครับหันไปทางเดียวตัวเครื่อง ส่วนวาล์วอากาศให้ปิดไปก่อนนะครับหันไปคนละทางกับตัวเครื่องเมื่อสตาร์ทติดแล้วให้ปรับไปทางเดียวตัวเครื่องนะครับก่อนนะ ต่อไปนะครับเป็นสวิตช์ on off นะครับหรือสวิตช์เปิดปิด ดันลงแปลว่าเปิดดันขึ้น แปลว่าปิดนะครับอันนี้เราดันลงไปนะครับให้อยู่ตรงนี้นะครับแปลว่า เปิดสตาร์ทต่อไปนะครับดึงคันเร่งดึงคันสตาร์ทได้เลย ครั้งแรกจะสตาร์ท ครั้งแรกจะสตาร์ทยากหน่อยนะครับ สตาร์ทติดแล้วนะครับให้ปิด วาล์วอากาศนะครับ เดี๋ยวผมเบาเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวสายตรงนี้เลย เดี๋ยวเราให้ดูสายน้ำวนนี้ก่อน ให้มันวนน้ำออกมาก่อนนะครับ นี่ความแรงจะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มแรงดันได้นะครับจากตรงนี้นะครับ เราปรับนี่ ความแรงจะได้ประมาณนี้นะครับ เร่งเครื่องดูครับ เพิ่มแรงดันตรงนี้ ปรับถอย นี้เราปรับอีโก้ดูครับ แรงอยู่นะครับ เราปิดไฟ อันนี้เป็นแบบระบบออโต้นะครับ ถ้าเราเปิดวาล์วมันจะมีระบบออโต้ให้ทำงานคือเราเบาลงนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งานของเครื่องพ่นยาแบบโรตารี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงดันสูงมากๆนะครับ สามารถปรับแรงดันได้ที่ตรงนี้นะครับ นี่เลย พอใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ผมแนะนำให้ ถ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงออกทุกครั้งนะครับ ถ้ามันเหลือเยอะนะ ถ้ามันเหลือนิดเดียวก็ไม่เป็นไรให้มันค้างถังไป แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ่ายน้ำมันนะครับ ออกทางตรงนี้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับ นี่ ตัวที่อยู่ข้างๆไม่ใช่ตัวตรงกลางนะครับ ถ่ายน้ำมันออกทุกครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าใช้พรุ่งนี้นะครับ ไม่ต้องถ่ายก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ให้หมดจะดีที่สุดนะครับผม เพราะว่าถ้าน้ำมัน ค้างในถังก็อาจจะทำให้น้ำมันบูดหรือว่าทำให้เกิด ตะกอนติดทำให้ต้องล้างคาบูกันนะครับ แล้วก็เก็บสายเก็บอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ หรือว่าเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ย ทุกครั้งก่อนใช้งานนะครับ ถ้าระดับมันไม่ถึงนะครับ เซ็นเซอร์มันจะตัดไม่ให้ทำงาน นะครับ ใช้ประมาณเดือนหนึ่งก็เช็คทุกรอบนะครับก็เป็นไปได้เดือนหนึ่งอยากให้ถ่ายครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใช้งานอย่างหนัก ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ รอบพร้อมๆกันเลย ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถดูที่ลิงก์หรือว่าตามแพลตฟอร์ม ออนไลน์ต่างๆได้นะครับ